91 ก้าวทันโรคกับแพทยสภา
เอาละค่ะ 919 ทันโรคกับแพทยสภานะคะ วันนี้ <clears throat> เราจะพูดคุยกับศาสตราจารย์นายแพทย์กีรติเจริญชลวานิชค่ะ คุณหมอเป็นกรรมการแพทยสภา และประธานรับเลือกราชวิทยาลัยแพทย์ออร์โธปิดิกแห่งประเทศไทยค่ะ ตอนนี้คุณหมอมาแล้วนะคะ สวัสดีคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับคุณรัตวันสวัสดีครับท่านผู้ชมฟังครับ
ค่ะ วันนี้คุยกับคุณหมอเรื่องของการฉีดสเต็มเซลล์เข้าข้อเข่า อันนี้เนี่ยเขาฉีดเพื่ออะไรเอ่ยรักษาเข่าเสื่อมหรือว่ายังไงคะคุณหมอ
ครับ ก่อนอื่นหมอขออนุญาตให้รู้จักสเต็มเซลล์กันก่อนเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวสเต็มเซลล์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วได้มายังไงแล้วจะหวังว่าจะเอามาทำอะไรกันบ้างในปัจจุบันนะครับ
อืม ค่ะ
สเต็มเซลล์เนี่ยนะครับคือถ้าภาษาพูดของเราก็คือเซลล์ต้นกำเนิด ก่อนที่เราจะมาเป็นแขนขาอะไรเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
อวัยวะทั้งหลายจะมีเซลล์ชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าเซลล์ต้นกำเนิดคือเซลล์ชนิดนี้เป็นเซลล์อ่อนตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่เกิดมาเราก็มีเซลล์เหล่านี้
ค่ะ อื
เซลล์อ่อนเหล่านี้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็น
ม
ตับเป็นไตเป็นตาเป็นหัวใจเป็นอะไรก็ได้นะครับ
ค่ะ
เซลล์เหล่านี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามแต่ละว่าเขาไปอยู่ที่ไหนเขาถูกกระตุ้นด้วยอะไร เมื่อเราเขาไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมนั้นๆเขาก็เติบโตเช่นไปอยู่ตรงกระดูกเขาก็กลายเป็นกระดูก
ค่ะ
เขาไปอยู่ตรงกระดูกอ่อนสิ่งแวดล้อมแถวๆกระดูกอ่อนมีเอนไซม์มีความเข้มข้นของ กรดด่างพอเหมาะพอสมก็กลายเป็นกระดูกอ่อน
ค่ะ
เขาไปอยู่ตรงหัวใจเขาก็เป็นเซลล์หัวใจ
อืม
อันนี้คือตัวต้นกำเนิดของเซลล์แต่ละเซลล์เขาเรียกว่าสเต็มเซลล์สเต็มเซลล์แปลว่ารากนะเซลล์ก็คือตัวเซลล์
อืม
ตัว ชีวิตที่เป็นหนึ่งหน่วยนี่นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเซลล์ต้นกำเนิดเรียกว่าสเต็มเซลล์
อืม
ทีนี้สเต็มเซลล์เนี่ยพอเรามาเติบโตมาเห็นเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยเราจะไม่เห็นเขาแหละ เพราะว่าเขาเป็นตัวอ่อนถูกไหมครับ
ค่ะ
เราจะเห็นเขา ก็แต่เมื่อเขาเกิดมาปุ๊บเขาอยู่ตรงไหนเราจะเห็นเราถึงจะได้เจอ
ค่ะ
ในทั้งหมดทั้งร่างกายเรานะครับ ตัวที่ เป็นต้นกำเนิดของสเต็มเซลล์ที่เยอะและมากที่สุดก็คือไขกระดูก
อืม
ไขกระดูกในกระดูกทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ จะมีตัวไขกระดูกภาษา ศัพท์แพทย์ก็เรียก bone marrow เนี่ย
ค่ะ
ที่ไขกระดูกเนี่ยจะผลิตเซลล์เม็ดเลือดเล็กๆแล้วก็อ่อนๆพร้อมที่จะพัฒนาไปเป็นอวัยวะหรือออร์แกนอื่นๆได้
ค่ะ
ก็สเต็มเซลล์เหล่านี้ก็จะไปปลูกไขกระดูกนั่นเอง
อืม
ไปปลูกรักษาโรคนั้นโรคนี้ก็เพื่อเขาไปเปลี่ยนแปลงไปตรงนั้นตรงนี้ก็จะได้หายอันนี้ก็คือสเต็มเซลล์ที่มาจากไขกระดูก
ค่ะ
แหล่งของสเต็มเซลล์มีอีก 2-3 ที่ที่เอามาในปัจจุบันที่นักวิทยาศาสตร์และแพทย์เนี่ยพยายามจะคิดค้นเอามาเป็นต้นกำเนิดของเซลล์สเต็มเซลล์ก็อีกที่หนึ่งคือที่ไหนรู้ไหมครับคุณรัตวัน
ตรงไหนคะ?
ชั้นไขมัน
อืม
adipose tissue เนี่ยทิชชูชั้นไขมันเนี่ยนะรวมไขมันทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
สามารถ เอาเซลล์เหล่านั้นมาพัฒนาเปลี่ยนแปลงเป็นต้นกำเนิดเซลล์อื่นๆได้
อื
เซลล์ไขมันแปลงเป็นเซลล์ผิวหนังได้เป็นเซลล์ตับได้
ม ค่ะ
หากเอามากระตุ้นเอามา จัดให้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแหล่งกำเนิดที่มาจากสเต็มเซลล์อยู่2ที่ใหญ่ๆที่ใช้กันอยู่
อืมไขกระดูกกับชั้นไขมันค่ะ
มีอีกก็คือจาก ใช่อีกอันนึงก็คือจาก รกกับสายสะดือเด็ก
ค่ะ
เคยได้ยินไหมครับ
เคยได้ยินค่ะ
เราเอาเลือดจากรกกับสายสะดือเด็กเนี่ยเอามาตรงนั้นยังอ่อนมากเซลล์อ่อนมากเนี่ยก็เอามาเป็นต้นกำเนิดของสเต็มเซลล์ที่จะเพาะให้เยอะๆเยอะๆแล้วก็แปลผันไปเป็นสิ่งอื่นๆที่เราต้องการเราฝันว่าเราจะต้องการแบบนั้นอยู่นะครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
การได้สเต็มเซลล์มาจาก3 4 5 แห่งเหล่านี้ ในทางการแพทย์เราแบ่งเป็น2ลักษณะ คือได้ตัวสเต็มเซลล์เมื่อกี้เนี่ยจากตนเอง
อืม
จากตัวเอง
ค่ะ
เช่นไขกระดูกเราก็ไปดูดเจาะไขกระดูกของเราแล้วดูดออกมาเรียกว่าจากตัวเอง
อืม
อีกอันหนึ่งคือเอามาจากคนอื่น เอาสเต็มเซลล์จากคนอื่นแล้วมา ทดสอบว่ามันเข้ากันได้ไม่มีปฏิกิริยา
อืม ค่ะ
แล้วก็เอามาเพาะมาเลี้ยงแล้วก็ทำให้เอาไปใช้งานครับ
อ๋อ
ทางการแพทย์ก็มีสเต็มเซลล์ที่เอามาจากตัวเราเอง
ค่ะ
เช่นเคย เจาะไขกระดูกตัวเองที่กระดูกเชิงกรานดูดมาซึ่งมีเยอะมากเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
หรือว่าเอามาจากคนอื่นเช่น เอามาจากรกเด็กรกคนนั้นคนนี้และ
อืม
บางสาขา เกินเลยไปถึงรกแกะรกอะไรนู่นนู่นนี่นั่น
อืมค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เรายังไม่ยอมรับ เราจะยอมรับเฉพาะ
อ๋อ
มนุษย์ คือตัวเราและ มนุษย์คนอื่นเท่านั้นนะครับ
ค่ะคุณหมอคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ในเบื้องต้นเนี่ยข้อมูลหากว่าสเต็มเซลล์มาจากสิ่งอื่นใดที่ไม่ใช่มนุษย์
อืมๆ
ให้พึงระวังเอาไว้เพราะว่ามันมีการต่อต้านมันมีการปฏิกิริยาเยอะมาก
ค่ะ ค่ะคุณหมอประทานโทษเคยได้ยินอยู่ยุคหนึ่งที่เขาบอกว่าเด็กแรกเกิดเนี่ยถ้าเราเอาสเต็มเซลล์จากรกหรือว่าสายสะดืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืแล้วก็มาเก็บไว้เพื่อที่ว่าอนาคตเนี่ยเราจะได้เอาตรงนั้นมารักษาตัวเราเองเนี่ยอันนี้ทุกวันนี้เขาทำอยู่ไหมคะ
นั่นแหละครับก็ ถ้ารกของตัวเองเด็กเกิดของตัวเองแล้วเก็บเอาไว้
ค่ะ
อนาคตมาใช้กับตัวเองก็เรียกว่าสเต็มเซลล์ที่มาจาก ตัวเอง
ซึ่งทุกวันนี้เขาทำอยู่ใช่ไหมคะสามารถที่จะเก็บแช่แข็งไว้ได้อย่างเงี้ยเหรอคะ
เขาเก็บแช่แข็งไว้ได้แต่ยังไม่ถึงขั้นเอามาใช้กับตัวเอง
อ๋อ
เพราะยังไม่นานพอที่จะมาใช้กับตัวเอง และกระบวนการเก็บ
อืม
ก็ยังเป็นกระบวนการเก็บที่เราคาดหวังว่าเขาจะน่ามีคุณภาพคาดหวังนะครับเพราะยังไม่ได้มาใช้จริงแต่ในทางทฤษฎีเราเก็บละมีการพยายามจะเก็บเพื่อเราจะได้ไม่แก่เราจะได้ไม่ตายว่าเอาไปใช้ต่อไปเพราะสเต็มเซลล์มันเพาะแรงแล้วเดี๋ยวเราจะได้
อืม ค่ะ
สดใสเราจะได้แข็งแรง
ค่ะ
เราเป็นโรคเสื่อมนั่นเราก็เอา ฉีดเข้าไปใส่เข้าไปมันก็จะได้กลับมาเป็นอวัยวะที่เราเสียไปนี่คือความหวังของวิทยาศาสตร์ที่ทำกันอยู่นะครับ
อืม ค่ะอ๋อแต่ว่าทุกวันนี้ในระยะเวลาที่เราเก็บกับคนคนนั้นที่โตขึ้นเนี่ยมันยังไม่ได้นำมาใช้จริงอายังไม่นำมาใช้จริงเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ที่ใช้ได้อยู่ก็คือเอามาจากไขกระดูกแล้วก็ชั้นไขมันอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับ ยังไม่ได้เอามาใช้จริง เป็นส่วนใหญ่นะครับ
เป็นส่วนใหญ่อา
ส่วนใหญ่
ค่ะแล้วสรรพคุณของเจ้าสเต็มเซลล์ที่มาจากไขกระดูกกับชั้นไขมันเนี่ยมันเหมือนกันไหมคะคือเอามาใช้ประโยชน์เหมือนกันไหมคะ
ประโยชน์เราก็มุ่งหวังจะให้สเต็มเซลล์ได้ไปช่วยสมานไปช่วยสร้างเป็นเนื้อเยื่อที่เสียไปแทนประโยชน์เนี่ยเราหวังจะให้เหมือนกันแต่ประสิทธิภาพไม่เหมือนกันแน่นอน
อ๋อ
สเต็มเซลล์จากตัวเราเองย่อมดีกว่าสเต็มเซลล์จากคนอื่นแต่ว่าสเต็มเซลล์จาก
คือ อือฮึ
ไขกระดูกคุณภาพดีกว่าไขมันทำนองนี้นะครับ
ค่ะ อื
หรือเด็กอ่อน
ม
placenta เลือดเด็กอ่อนก็ดีกว่าคนแก่อันนี้ก็คือ
อืม
เป็นธรรมชาติที่เราเป็นอยู่เราพบอยู่นะครับ
อืมคือเคยได้ยินคือทุกวันนี้อะค่ะคุณหมอเห็นตามคลินิกต่างๆที่แบบว่าเอาสเต็มเซลล์จากตัวเราเองจากไขมันเนี่ยเอามาฉีดหน้าเพื่อที่ให้มันอิ่มให้มันฟูให้มันอะไรอย่างเงี้ย อย่างงั้นนี่คือมันก็ได้ผลจริงสิคะแบบนั้น
อันนี้เราต้องคุยกันวันนี้นะครับแพทยสภาก็ จะให้ความชัดเจน
ค่ะ
อย่างและเป็นแนวทางที่ถูกต้องในยุคปัจจุบันนี้เลยนะครับ
ค่ะอืม
ลงมาถึงว่าการฉีดสเต็มเซลล์ เอาของ ประเทศไทยก่อนนะครับ
อาค่ะ
เรามีกฎหมายในการ ใช้บังคับ
ค่ะ
ว่า จะใช้สเต็มเซลล์ได้หรือไม่ได้
อืม
เรามีกฎหมายบังคับข้อที่หนึ่งคืองานวิจัย เอาแค่งานวิจัยก่อนนะครับคือยังไม่ได้ใช้จริงนะครับในสเต็มเซลล์ใดๆแต่ทางงานวิจัยต้องขออนุญาตก่อน
ค่ะ อืม
เพราะว่ามันพิสูจน์ไม่ได้ถึงประสิทธิภาพและอันตราย
อ๋อยังพิสูจน์ไม่ได้อืมค่ะ
ต้องขออนุญาตการวิจัย ยังพิสูจน์ไม่ได้นะ
ค่ะ
มีแต่ขายความหวังแต่ไม่พิสูจน์ไม่ได้กฎหมายวิจัยก่อนนะและหากการบังคับใช้ในทางรักษา
ค่ะ อ๋อ
หากจะต้องใช้ถึงขั้นรักษา กฎหมายไทยแพทยสภาตามกฎหมายของ แพทยสภาข้อบังคับ2ปี 2552 และตามประกาศกระทรวงพ.ศ.
ค่ะ
2565 บังคับว่า จะใช้รักษาได้ เพียงโรคดังนี้เท่านั้น
อืม
ขออนุญาต อ่านให้เห็นเลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
อ่านให้ฟัง
ค่ะ
การจะปลูกถ่าย เซลล์ต้นกำเนิดโลหิตในการรักษา โรคใดๆตามที่แพทยสภารับรองหรือกำหนดได้แก่ 1. มะเร็งเม็ดเลือดขาว
อือฮึ
2. มะเร็งต่อมน้ำเหลือง 3. โรคโลหิตจางชนิด
ค่ะ
aplastic anemia ชนิดรุนแรงนะครับ
อืม
4. มะเร็งไขกระดูกชนิด multiple myeloma มะเร็งไขกระดูก
ค่ะ
5. โรคทาลัสซีเมียซึ่งภูมิคุ้มกันบกพร่องแต่เกิด
อืม
และโรคมะเร็งเม็ดเลือดอื่นๆนี่คืออนุญาตให้ใช้ในการรักษา
อ๋อ
เกือบจะทั้งหมดเป็นโรคมะเร็งของเม็ดเลือด
มะเร็งใช่อืม
ทั้งนั้น
ค่ะ
นอกนั้นไม่มีประกาศบังคับใช้เลยนะครับห้ามใช้หมดไม่มีใช้เลยไม่มีอนุญาตให้ใช้นะครับ
แม้แต่ทั่วโลกเองเขาก็เป็นแบบนี้ไหมคะคุณหมอ
อันนี้ของกฎหมายไทยครับ
กฎหมายไทยก่อนอา
และพอหากจะใช้ดังกล่าวเมื่อกี้เนี่ยจะต้องแพทย์จะต้องมีมาตรฐานมีการรับรองจากแพทยสภากำหนดให้ด้วย
ค่ะ อืม
สถานบริการจะต้องได้รับการอนุญาตด้วยเห็นไหมครับว่าไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าไปฉีดที่ไหนก็ฉีดได้คนไหนฉีดก็ได้และฉีดได้เฉพาะโรคที่หมอว่าคือมะเร็งเกี่ยวกับโรคเม็ดเลือดทั้งนั้นนะครับนอกจากนั้นไม่ผิดกฎหมายหมดทีนี้คำถามเมื่อกี้คือต่างประเทศล่ะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ต่างประเทศองค์การอาหารและยาของ USFDA นะครับประกาศณปัจจุบันในฉบับปัจจุบันนะครับ
อืมค่ะ
คือไม่ approve not approve
อือฮึ
สำหรับการรักษาทาง orthopedic condition ไม่อนุมัติให้รักษาใดๆทางด้านกระดูกและข้อเช่นข้อเสื่อมเอ็นอักเสบโรคหมอนรองกระดูกกดทับโรค tennis elbow โรคปวดหลังปวดข้อสะโพกปวดเข่าปวดคอหรือปวดไหล่เลยไม่อนุญาตนะครับ
ค่ะ
have not been approved
โอ้งั้นแสดงว่าการฉีดสเต็มเซลล์เข้าข้อเข่าก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหมคะ
เป็นไปแล้วแต่ผิดกฎหมายนะครับ
อ้าวเหรอคะเพราะว่า
อันที่หนึ่ง
เพราะว่าก็เห็นมีโฆษณาอยู่นะคุณหมอ
ผิดกฎหมาย นั่นแหละครับวันนี้ถึงต้องมีเรื่องนี้ที่เราต้องพูดคุยกัน
ค่ะ
อันที่หนึ่งผิดกฎหมายไทยอันที่สองทั้งหมดที่อนุญาตใช้เฉพาะงานวิจัยเท่านั้น
อืม ค่ะ
ไม่ใช่อนุญาตในการรักษาทั่วไป
อืม
วันนี้จะต้องขอพื้นที่ 91 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
9โลกเนี่ยให้ประชาชนได้รับทราบด้วยว่าการใช้สเต็มเซลล์ในการรักษาไม่ว่าจะใบหน้าเต่งตึงหรือว่าข้อไหล่เสื่อมข้ออะไรข้อเข่าเสื่อมอะไรเนี่ย
อืม ค่ะ
ผิดกฎหมายและยังไม่สามารถพิสูจน์ถึงประโยชน์และอันตรายที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ คุณหมอแล้วในเมื่อผิดกฎหมายแล้วทำไมไม่มีการตามจับกันล่ะคะก็ยังเห็นมีอยู่นี่คะ
นี่แหละครับหน้าที่ของพวกเราจะต้องมีผู้ร้องเรียนเพื่อเราจะได้ติดตามจับกันนะครับ แต่ว่าเวลาเรา
อืม
มีคนไข้มากมายที่มาหาเราแล้วหมดตัวสำคัญคือหมดตัว
โอ้โฮมันน่าจะแพงด้วยนะอืม
ที่แต่ละครั้งเจ็บเป็น 7-8 แสน ล้านหนึ่ง
ค่ะ
เจ็บทั้งครอบครัวเอาเลือดคนนั้นมาหวังจะให้สเต็มเซลล์ คนนี้
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่น่า
อืม
พึง
มันไม่มีผลเลยแม้แต่นิดเดียวเลยเหรอคะคุณหมอนอกจากผิดกฎหมายแล้วเนี่ยมันไม่มีผลแม้แต่น้อยเลยเหรอคะ
กำหนด คือการวัดผลทางการแพทย์เราจะต้องวัดผลเชิงประจักษ์
ค่ะ
การวัดผลความพึงพอใจหรือความรู้สึกดี
อืม
เป็นอันนี้ ให้น้ำหนักน้อยมาก
อืม ค่ะ
การรู้สึกดีเมื่อได้รับการฉีดอันนี้ฉีดน้ำเกลือฉีดอะไรก็ดีได้ถ้าเขาไม่รู้
อืม
placebo effect อันนี้ที่เรียกว่า placebo effect คือผลของ ผลหลอกนะครับคือ
มันเหมือนมันอยู่ที่ใจอะนะคะอยู่ที่ใจ
ใช่
ค่ะ
โดยสรุปว่า คือ คนมีเงินก็ฉีดแล้วไม่ได้ผลก็คงไม่เป็นไรแต่บางคน
อา
ขายบ้านขายที่ไปฉีดแล้วก็จะได้ หวังว่าจะกลับมาดีมันก็หายไป
คุณหมอแล้วมันมีแบบประทานโทษ
แล้วคนที่ฉีดก็ไม่รับผิดชอบว่ามัน
ค่ะ ประทานโทษค่ะ
ไม่ได้ผล
มันมีแบบนี้ไหมสมมุติว่าไปฉีดครั้งแรกอะ7-8แสนก็ว่าไปแล้วก็เหมือนกับว่ามันดีขึ้นระยะแรกอาจจะด้วยใจหรือยังไงก็แล้วแต่อยู่ไปอยู่มามันปวดอีกอะไปเติมอีกอะไรอย่างเงี้ยมันมีแบบนี้ไหม
มีอยู่แล้วครับ ก็มีอยู่มากมาย เป็นเรื่องหน้าที่จะต้องพวกเราต้องช่วยกัน ส่งเสียงเตือนกัน
ค่ะ
เป็นเตือนรู้ตระหนักรู้ก่อนว่าเขายังอยู่ในระยะทดลองทั้งนั้นเลยนะครับ
อ๋อคุณหมอนอกจากไม่ได้ผลแล้วเนี่ยมันมีอันตรายอะไรไหมคะเกิดว่าคนแบบมีตังค์อะอยากลองฉีดดูอะแล้วมันจะมีอันตรายอะไรไหมคะ
ถ้าสเต็มเซลล์ที่ต้อง ดูดออกมาจากไขกระดูกเชิงกรานตัวเองนะครับหนึ่งก็ต้องเจ็บตัวในตรงนั้นด้วยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เจ็บตัวตรงกระดูกเชิงกรานติดเชื้อก็ยุ่งยากโอ้โหวุ่นวายก็ไปอีกการซับซ้อนการโตเตรียมก็เสียค่าใช้จ่ายที่จะไปเพาะเซลล์เพาะอะไร
อืม
แล้วก็จะทำให้เซลล์เติบโตไป โอ้โหมันยังอีกมากมายขั้นตอนเลยนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็คืออันตรายและ มีรายงาน คนเอาสเต็มเซลล์ไปฉีดในประสาทไขสันหลังคนที่เป็นอัมพาต
ค่ะ
หวังใจว่า อัมพาตไปฉีดที่ประสาทไขสันหลังแล้วก็จะสเต็มเซลล์ จะเป็น เซลล์ประสาทไขสันหลังเพื่ออาจจะได้ยืนได้เดินได้ก็มีรายงานว่าเป็นมะเร็งมาแล้วนะครับ
ค่ะ อืม อืม
แทนที่จะได้เดินได้กับเป็นมะเร็งได้ก็มีรายงานเพราะฉะนั้นก็มีทั้งผลกระทบที่ไม่พึงประสงค์ทั้งที่ยังไม่ได้ประสิทธิภาพ
โอ้โฮ ค่ะ
จึงไม่สามารถแนะนำให้การฉีดสเต็มเซลล์มาใช้ในการรักษาได้
อืม
กฎหมายไทยจึง บังคับใช้เพราะต้องการความปลอดภัยให้ประชาชน
ค่ะ
อยู่ครับ
อืมคือปุ้มเห็นมีโฆษณานะคะคุณหมอว่า ก่อนที่จะฉีดสเต็มเซลล์เนี่ยต้องฉีดอะไรอะ PRP หรือว่าเกล็ดเลือดก่อนหลังจากนั้นก็ฉีดสเต็มเซลล์อันนี้ก็คือ ไม่ได้ผลเหมือนกันถูกไหมคะ คือยังเป็นผิดกฎหมายอยู่
PRP เนี่ย PRP เนี่ยไม่ถือว่าเป็นสเต็มเซลล์ PRP เป็น
เกล็ดเลือด
เซลล์เกล็ดเลือดในเลือดเรา
ค่ะ
เป็นสาร biological คือเป็นสารที่เป็น มูล ไบโอชีวกุลนะชีว
ค่ะ
ภาพเนี่ยจากตัวเราเอง
อืม
ตัว PRP เองก็ตามเนี่ยก็เพราะหวังใจว่าเป็นเซลล์ เกล็ดเลือดที่จะไปซ่อมแซม
ค่ะ
ก็ยังให้ข้อมูลได้เพียงแต่ลดอาการอักเสบในบางที่ได้ ยังไม่สามารถซ่อมแซมได้อย่างชัดเจน
อืม
เขาลดอาการอักเสบได้แต่ว่าเทียบเท่ายากินแก้ปวดแก้อักเสบนะแต่ว่ายังไม่มีรายงานว่าเกล็ดเลือดเนี่ยไปซ่อมทำให้ไอ้ผิวกระดูกอ่อนที่เสียสึกเนี่ยกลับมา
ค่ะ อืม
ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ
อืมเพราะฉะนั้นอย่างที่คุณหมอบอกนะคะว่าสเต็มเซลล์เนี่ยมันสามารถรักษาได้จริงก็เกี่ยวกับ มะเร็งเม็ดเลือด แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของโลหิตจางใช่ไหมคะธาลัสซีเมียอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
นอกจากนั้นคือไม่ได้เลยยังผิดกฎหมายอยู่ด้วยแล้วก็ยังไม่ได้ผลด้วย
ไม่ได้ คือเราต้องอดใจ รอคอย
รอผลวิจัย
ต่อ
อา
ใช่ เราอย่าเพิ่งก้าวกระโดดไปเอางานวิจัยไปใช้จริงนะครับเพราะอันตรายอันตราย
ค่ะ อืม
มะเร็งเม็ดเลือดคุ้มค่ามาก การแพทย์พัฒนาจากก่อนนี้เป็นลิวคีเมียตายทุกราย
โอ
ตอน้นี้สามารถถ่ายปลูกถ่ายไขกระดูกได้
ค่ะ
ยืดอายุได้มีคุณภาพชีวิตต่อได้
ค่ะ
เป็นเรื่องที่อยู่นี่คือความก้าวหน้าทางการแพทย์
ค่ะ
แต่เราต้องรอเพื่อให้พิสูจน์ได้ว่าถึงประสิทธิภาพและความปลอดภัย
อืม
แต่ถ้าเอาใช้เลยเนี่ย มีความเสี่ยงและผู้ที่รับความเสี่ยงก็คือผู้รับ บริการก็ คือประชาชนนั่นเองนะครับ
อืม คุณหมอแล้วทุกวันนี้เขามีการฟ้องร้องอะไรกันบ้างไหมคะฉีดแล้ว
ก็มีครับมีครับมีฉีดตามไม่ได้ผลมีก็ไม่พึงพอใจก็เป็นหน้าที่ที่
อ๋อมีด้วย
เราต้องอันนี้จะสร้างความรู้ก่อนให้ความเข้าใจก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยกันให้เห็นให้เข้าใจว่า อะไรที่ใช่ยังไม่ใช่นะครับ
อืม
อันที่สองหากมีก็ช่วยกันร้องเรียนช่วยกันดูแลคือ
ค่ะ
หวังดีได้แต่ว่ามันจะต้องใช้เราดูแลมนุษย์จะต้องมีหลักฐานทางการแพทย์ที่ชัดเจนดีพอนะครับ
อืมแม้กระทั่งที่เห็นเยอะมากๆเลยคลินิกเสริมความงาม เอาไขมันตัวเองมาฉีดหน้าทำให้หน้าเด้งเต่งฟูอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือยังอยู่ในขั้นตอนการวิจัยด้วยเหมือนกัน
จะ เดี๋ยวต้องแยกก่อนเอาไขมันมาฉีดให้เด้งเต่งฟูเนี่ยมวลไขมันเขาก็ฉีดก็เด้งเต่งฟูไม่ใช่สเต็มเซลล์นะครับ
อ๋อคนละอันกันอื
สเต็มเซลล์คือเซลล์อ่อนที่จะต้องเอาจากอ่อนที่ยังไม่เป็นเซลล์ใดๆเลยเนี่ยเอามาเพาะบ่มให้เป็นเซลล์ใหม่อันนี้
ม อืม ค่ะ
ต่างกันนะฮะอันนั้นก็เอามวลไขมันเนื้อไขมันมาฉีดให้เต่งฟูไป อันนี้สเต็มเซลล์เนี่ยไม่ยอมรับคือ
อ๋อ
ไม่ยอมรับว่าเอามาเพาะปลูกแล้ว หวังผลจะได้หายจากตรงความเสื่อมหรือความสึกหรอเนี่ยยัง
ค่ะ
ไม่ถูกต้อง
อืมค่ะคุณหมอแล้วอีกกี่สักกี่ปีได้ล่ะคะที่แบบว่าเราจะสามารถรู้ได้ว่าการที่เราเอาสเต็มเซลล์จากรกเด็กหรือว่าสายสะดือเด็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถที่จะมาเก็บเอาไว้แล้วก็มาดูแลตัวเราเองในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าจะทำให้เป็นหนุ่มเป็นสาวอะไรเงี้ยมันน่าจะอยู่อีกกี่ปีอะคะถึงจะเห็นผลตรงนั้นน่ะค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับหมอก็ไม่
ค่ะ
เอาในการที่จากที่หมอไปในสมัยที่ยังไม่มีสเต็มเซลล์เนี่ยนะ
ค่ะ
จนมาถึงวันนี้มีสเต็มเซลล์รักษามะเร็งหลอดเม็ดเลือดแล้วเนี่ย ในช่วงชีวิตเราเห็นแล้ว จากเดิมที่ไม่มีความหวังไม่เคยใช่เลยแล้วก็มีเนี่ยเราก็เห็นความสำเร็จของมะเร็ง
ค่ะ
รักษามะเร็งเม็ดเลือดแล้วนะครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยคงต้องใช้เวลาของเขาต่อไปแต่ก็ไม่รู้ว่าจะใช้จน อีกหลายชั่วชีวิตหรือในชั่วชีวิตเราจะเห็นนะเพราะว่า
ค่ะ
มันมีหลายปัจจัยที่จะส่งผลจริงๆในความสำเร็จนั้นๆบางเรื่อง
ค่ะ อืม
ก็ ควบคุมปัจจัยได้แล้วก็ทำให้เกิดประสิทธิภาพและความปลอดภัยได้ดีเลยบางเรื่อง
อืม
ยังไม่ได้จะต้องหาคำตอบกันอีก
อืม
แต่โดยสรุปเราก็มีความหวังและก้าวไปเรื่อยๆแต่เราอย่าเอาตัวเราเป็นผู้ถูกทดลอง
ค่ะ อา
เราอย่าเอาตัวเราเป็นผู้ ทดลองใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้คือหมออยากจะเรียนให้พวกเราได้ทราบกันว่า
ค่ะ
ทางการแพทย์ไทยก็ยอมรับในสิ่งที่มีหลักฐานเชิงประจักษ์
ค่ะ
เท่านั้นนะครับ
อืม
อะไรที่ทดลองทดสอบใช้เราจะอยู่ในขั้นทดลอง
ค่ะ
เราก็จะประกาศใช้ว่านี่คืองานวิจัยงานทดลองนะครับ
อืม
เพื่อให้ผู้ที่รับทราบเนี่ยได้ตระหนักชัดเจน
ค่ะคุณหมอขากลับมาที่สเต็มเซลล์ที่ฉีดเข้าข้อเข่าอีกนิดหนึ่งสมมุติว่าคนที่แบบว่าไปฉีดมาแล้วแล้วโอเคมันไม่ได้ผลท้ายที่สุดเนี่ยก็คือต้องกลับมารักษาเดิมๆคือต้องผ่าต้องอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้มีผลกับการผ่าตัดไหมคะสำหรับคนที่ฉีดสเต็มเซลล์ไปแล้ว
ก็มีทั้งมีผลและไม่มีผลนะครับ
ค่ะ
ถ้าฉีดไม่ดีไม่มีปัญหาอะไรมันดูดซึมหมดเลยไม่มีอะไรตกค้าง ก็ไม่มีผลแต่หากบางอย่างมีอะไรตกค้างแล้วบางอย่างฉีดไม่
อืม
ปราศจากเชื้อไม่ดีเนี่ยติดเชื้อเนี่ยยุ่งใหญ่มาก
อืม
ผ่าตัดไม่ได้ด้วยซ้ำไปในการที่จะเปลี่ยนข้อหรืออื่นๆแต่เราเพราะอันนี้ติดเชื้อในข้อนี่ถือว่ารุนแรงมาก ก็ยิ่งหนักเข้าไปอีกนะครับ
อืม ค่ะโอ้ฟัง
สารตกค้างเนี่ยเราไม่รู้ว่าณปัจจุบันเรายังไม่เห็นว่ามันก่ออะไรร้ายแรงอย่างชัดเจนนะครับแต่
ค่ะ
แน่ๆคือประสิทธิภาพมีมหาวิทยาลัยมีโรงพยาบาลในอเมริกาใช้สเต็มเซลล์ในการรักษาข้อเข่าเสื่อมอยู่นะครับแต่ไม่ได้ผ่านการ
อืม
approve จาก FDA เขาทดลองใช้อยู่รายงานก็ยังทั้งหมดรายงานยังไม่มีผลดีกว่าหรือมีประสิทธิภาพดีกว่าการฉีด
อืม
PRP ด้วยซ้ำสรุปแล้วเนี่ยมีคนเริ่มทดลองใช้นะ
อ๋อ ค่ะ
อย่างที่ยังไม่ได้ approve แต่ ผลก็ยังไม่ได้ดีกว่ายาหรือว่าสารที่เราใช้ในปัจจุบันเลย
อืม
แต่การเตรียมซับซ้อนมากแล้วก็เสี่ยงต่ออันตรายมาก
อืมเสียตังค์ด้วยอืมค่ะนะคะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังคิดว่าอุ๊ยปวดเข่าไม่อยากผ่าอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็สนใจเกี่ยวกับเรื่องสเต็มเซลล์เพราะว่าเปิดเข้าไปดูในหน้ากูเกิลโอ้โฮโฆษณาเต็มเลยคุณหมอนะที่นั่นก็ทำที่นี่ก็ทำอะไรเงี้ย
แล้วค่าใช้จ่ายก็สูงมาก เดี๋ยว เราจะต้อง ติดตามเรื่องนี้แล้วก็กำกับดูแลกันเองเพราะว่า หมอเราเนี่ยแหละครับต้องดูแลกันให้ดี
ค่ะ
ให้ความรู้ให้ความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วเราจะได้ปฏิบัติเพื่อเป็นประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนของเรา
อืมขอบคุณมากๆเลยที่วันนี้คุณหมอมาให้ความรู้กับเราที่นี่นะคะเพราะชั่วโมงนี้เนี่ยเราส่งสัญญาณไป ทั่วประเทศไทยเลยทางวิทยุนะคะส่วนทั่วโลกทั่วไทยก็ผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะคะคุณหมอมีอะไรจะทิ้งท้ายไหมคะ
ครับก็ สำคัญกว่าการฉีดยาใดๆทั้งสิ้นคือความแข็งแรงสุขภาพที่ดี
อืมค่ะ
การออกกำลังกายที่เหมาะสมกับวัยอาหารที่ได้รับ เหมาะสมและการพักผ่อนที่เพียงพอนี่คือยาวิเศษที่สุด
ค่ะ
เหนือกว่ายาใดๆทั้งสิ้นนะครับ
อืมไม่ต้องเสียตังค์ด้วยเริ่มต้นที่ตัวเรานะคะคุณหมอนะคะก็กราบขอบพระคุณคุณหมอมากเลยถ้าเกิดเรื่องนี้มีอะไรคืบหน้ายังไงเนี่ยเราคงจะได้คุยกันอีกนะคะคุณหมอขา
ครับยินดีครับยินดีครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆศาสตราจารย์นายแพทย์กีรติเจริญชนวานิชนะคะคุณหมอเป็นกรรมการแพทยสภาแล้วก็เป็นประธานรับเลือกราชวิทยาลัยแพทย์ออร์โธปิดิกแห่งประเทศไทยด้วยโอกาสหน้าคงได้คุยกันอีกขอบคุณมากๆแล้วก็ขอกราบสวัสดีปีใหม่คุณหมอด้วยนะคะ
ยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆเลยโอ้ได้ความรู้มากเลยคุณผู้ฟังคือลองคลิกเข้าไปหาข้อมูลใน Google นะคะว่าการฉีดสเต็มเซลล์เข้าข้อเข่าเนี่ยมันมีเยอะนะที่นู่นก็ฉีดที่นี่ก็ฉีดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีเหมือนคนที่แบบว่าไปฉีดมาแล้วแล้วก็เหมือนอุ๊ยได้ผลดีอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งหลงเชื่อนะยังอยู่ในขั้นตอนวิจัยนะคุณผู้ฟังเคราะห์หามยามซวยเนี่ยอาจจะติดเชื้อนู่นนี่นั่นอะไรอีกต่างหากนะคะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะใครที่ ตามไม่ทันก็ดูย้อนหลังได้แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะส่วนอังคารหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราเจอกันใหม่กับ919ทันโรคค่ะ
91 ก้าวทันโรคกับแพทยสภา